ผู้ที่เกิดวันเสาร์จะมีลักษณะนิสัยเป็นคนจริงจังกับชีวิต พูดจริงทำจริง และอยู่ในประเภท แข็งนอกอ่อนใน แต่ก็ดวงแข็ง ผู้คิดทำร้ายมักไม่สำเร็จ โบราณอาจารย์จึงใช้ พระปางนาคปก เป็นพระประจำวันเกิด อันหมายถึงพระยามุจลินนาคราช ที่มาแผ่พังพาน เพื่อป้องกันภัยอันตรายแก่องค์พระพุทธเจ้า เลือกแขวนพระประจำวันเกิด เป็นสิริมงคล ส่งเสริมโชคชะตาราศี พระเครื่องที่มาเสริมดวงควรเป็นพระที่ทำจากเนื้อว่าน เพราะมีลักษณะเย็นและเป็นสิ่งบริสุทธิ์จากธรรมชาติ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นคนมีความมุ่งมั่นในการงาน คล่องแคล่วว่องไว แต่ก็มักฉุนเฉียวง่าย การตัดสินใจจึงขาดความยั้งคิด เป็นเหตุให้อาจมีศัตรูหรือคู่อริโดยไม่รู้ตัว โบราณอาจารย์จึงใช้พระปางถวายเนตร เป็นพระประจำวันเกิด เนื่องจากปางยืนพิจารณาธรรมในท่าสำรวม อันหมายถึงการกระทำต่างๆ อย่างมีสติ เลือกแขวนพระประจำวันเกิด เป็นสิริมงคล ส่งเสริมโชคชะตาราศี พระเครื่องควรเป็นพิมพ์ที่ผ่านความร้อน ซึ่งจะช่วยหนุนธาตุประจำตัวโดยเฉพาะ พระปางมารพิชัย เพราะเป็นปางที่พระพุทธเจ้า ทรงเอาชนะพญามารได้ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นที่รักของคนทั้งหลาย โกรธง่ายหายเร็ว ทำการสิ่งใด มักละเอียดรอบคอบ เหมาะกับงานด้านศิลปะ แต่ก็ใจน้อยและอ่อนไหวง่าย ทำให้ขาดอำนาจและวาสนา โบราณอาจารย์จึงให้พระปางห้ามญาติ เป็นพระประจำวันเกิด เพราะดาวจันทร์ความคิดสับสน ปางนี้จึงเหมือนเตือนเจ้าชะตา เลือกแขวนพระประจำวันเกิด เป็นสิริมงคล ส่งเสริมโชคชะตาราศี พระเครื่องที่เหมาะสมควรเป็น พระยอดตระกูลขุนพล ที่ทำด้วยโลหะ เช่นตะกั่วแก่ ดีบุก ชินเงิน หรือตะกั่วสนิมแดง เพื่อเสริมบารมีอำนาจ ผู้ที่เกิดวันอังคาร เป็นคนมุทะลุดุดัน เจ้าอารมณ์ โมโหร้าย แต่ก็เป็นคนรักจริง เอาจริงเอาจังต่อทุกสิ่งทุกอย่าง โบราณอาจารย์ท่านจึงให้พระปางสายญาติ เป็นพระปางประจำวันเกิด ให้ความหมายถึงพระนอนเย็นอนุสติ เตือนใจให้รู้จักความเยือกเย็น เลือกแขวนพระประจำวันเกิด เป็นสิริมงคล ส่งเสริมโชคชะตาราศี พระเครื่องควรเป็นผงพุทธคุณที่ไม่ผ่านความร้อน โดยเฉพาะพระผงในตระกูลสมเด็จ เพราะพุทธานุภาพขององค์พระจะช่วยให้จิตใจเยือกเย็น เป็นสมาธิสามารถบรรเทาธาตุโทสะจริตของเจ้าชะตาได้ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน เป็นคนเดินทางเก่ง ฝีปากกล้า ค้าขายคล่อง มักได้ลาภจากการพูดจา แต่ก็เป็นคนทำคนคนไม่ขึ้น และปิดทองหลังพระ โบราณอาจารย์ท่านจึงใช้พระปางอุ้มบาทเป็นพระประจำวันเกิด อันหมายถึงการบิณฑบาตโปรดสัตว์ โดยไม่ได้เห็นแก่ชนชั้นวรรณะ เลือกแขวนพระประจำวันเกิดเป็นสิริมงคล ส่งเสริมโชคชะตาราศี วันพุธกลางวัน เป็นฤกษ์แห่งการทำมาหากิน พระเครื่องที่เหมาะสมควรเป็น พระประเภทลีลา อันหมายถึงความก้าวหน้า ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน เป็นคนลึกลับ มีความสามารถพิเศษเฉพาะตัว และมีลางสังหรณ์ แต่ไม่ค่อยมีคนเข้าใจ เวลามีปัญหามักหาที่ปรึกษายาก โบราณอาจารย์จึงใช้พระปางป่าเลไลเป็นอนุสติ เพราะเป็นปางที่พระพุทธเจ้าทรงเบื่อหน่ายสาวกที่ขัดแย้งกัน จึงเสด็จไปเพียงลำพัง ณ ป่าเลไล มีช้างป่ามาถวายกล้วยและลิงมาถวายน้ำผึ้ง เลือกแขวนพระประจำวันเกิด เป็นสิริมงคล ส่งเสริมโชคชะตาราศี เครื่องรางของขลัง พกพาให้เสริมดวงและป้องกันอาถรรพ์ต่างๆ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี มีปัญญาเฉลียวฉลาด เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความยุติธรรมเที่ยงตรง ชอบเรียนรู้ แต่ก็ไม่ยอมคน จนเหมือนคนที่มีสังคมแคบ โบราณอาจารย์จึงใช้พระปางสมาธิเป็นพระปางประจำวันเกิด เพราะการเจริญสมาธิจะถึงซึ่งปัญญา เลือกแขวนพระประจำวันเกิด เป็นสิริมงคล ส่งเสริมโชคชะตาราศี พระเครื่องที่เหมาะสมควรเป็น พระปางเปิดโลก ซึ่งถือเป็นพระแห่งปัญญา เพื่อช่วยเสริมวาสนา ของผู้ที่เกิดวันศุกร์ เป็นคนราคาจริตสูง หลงไหลในสิ่งสวยๆงามๆ แต่ก็เป็นคนทำงานละเอียดประณีต โบราณอาจารย์จึงใช้พระปางลำพึง ซึ่งเป็นปางที่พระพุทธเจ้า ทรงพิจารณาธรรมสังเวช เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจ เลือกแขวนพระประจำวันเกิด เป็นสิริมงคล ส่งเสริมโชคชะตาราศี พระเครื่องที่เหมาะสมควรเป็น พระปิดตามหาอุซึ่งนอกจากเตือนสติแล้ว ยังช่วยส่งเสริมดวงชะตา โชคลาภ และวาสนาด้วย ขอให้วันนี้และทุกๆวันเป็นวันดีๆนะครับ